ชูวิทย์ร้องสอบคลิปตำรวจช่วยลากกระเป๋าให้ทนายตั้มบิ๊กโจ๊กยืนยันไม่ได้สั่ง ไปดูคุณชูวิทย์บ้างเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อครับ
ขานี้ไปยังไงที่ไหนยังไงก็มีอุปกรณ์ค่ะวันนี้ลากกระเป๋าเดินทางไปเลยค่ะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปทำไมนี่ไม่ใช่สุวรรณภูมินะคะป้าชูป้าชูบอกว่าแก่แล้วตำรวจท่องเที่ยวไปไหนหมดมาช่วยถือกระเป๋ามาช่วยลากกระเป๋าหน่อยสิอย่ามัวแต่ไปลากให้ทนายตั้มคนเดียวที่ทนายสิทธานะแหมเขาไปถึงสุวรรณภูมิปุ๊บมีตำรวจท่องเที่ยวสองนายมาอำนวยความสะดวกยกกระเป๋าเดินทางให้แถมยังมีพนักงานสายการบินมายืนเรียงแถวต้อนรับอีกแน่
<chuckles> อะไรเนี่ย เออ ครับ โอ้โฮครับ เออ ๆ ๆ เออครับ อืม เออครับ เออ
พฤติกรรมแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนอะตำรวจเองก็มีหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นก็จริงแต่ว่าทนายตั้มเขาก็ดูปกติดีแถมเขาไฮโซอีกเสื้อผ้านาฬิการองเท้าเขาก็แพงทำไมจะต้องไปช่วยเหลือเขาด้วยค่ะมันเสียภาพลักษณ์ของตำรวจไหมกับคนที่เดือดร้อนเนี่ยทำไมตำรวจไม่เอาเวลาไปช่วยเอาขอร้องให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด่วนเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวสองนายที่อยู่ในวิดีโอนั้นเป็นใครนี่ไหมแก่แล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่มีตำรวจมาช่วยเลยนะลากกระเป๋าไปนี่แล้วก็มากอดกอดแบบนี้นะคะนี่คือทนายตั้มเหตุเกิดณสนามบินสุวรรณภูมิค่ะและเป็นช่วงที่ตำรวจสองนายนั้นปฏิบัติหน้าที่
อืมครับ เออครับ อืม ครับ เออ อ๋อครับ เออ อืม
แล้วก็เจียดเวลามาอำนวยความสะดวกให้ทนายตั้มแบบออกหน้าออกตากันด้วยครั้งนั้นเขาเดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกเต็มที่เลยนี่เห็นไหมไปประกบเลยค่ะและเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างกระเป๋านาฬิกาแบรนด์เนมทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ เออ อืม อา ครับ อืม
รวมแล้วการเคลื่อนที่นี่นี่นี่มีเจ้าหน้าที่สายการบินมายืนต้อนรับทนายตั้มแล้วยืนสวัสดีแบบนี้ค่ะ
เออครับ เออ
นี่ตำรวจท่องเที่ยวเอาไปแล้วค่ะกระเป๋าเนี่ยโหยนี่คุณชูวิทย์
อืม ครับ
ได้ฟุตอันนี้มาได้ถือว่าได้ภาพมาก็มาเป็นหลักฐานค่ะมาบอกกับบิ๊กเด่นเลยท่านผู้อำนวยการบิ๊กเด่นนะคะในฐานะท่านดูแลเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็บอกว่าจะต้องตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนแล้วค่ะเพราะว่าเรื่องนี้คนเห็นกันทั่วประเทศแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์ของตำรวจไทยไปอีกตามเคยนะคะ
อืมครับ เออ อืม
หรือว่าจะไม่มีใครเกี่ยวข้องก็ไม่รู้เพราะว่าทางผู้เกี่ยวข้องบอกว่าอันนี้ไม่รู้เรื่องนะคะเป็นหน้าที่ของทางตำรวจที่อยู่ในหน้างานจริงหรือเปล่าก็ต้องสอบสวนกันต่อไปค่ะแล้วก็
ครับ เออ อืมครับ
ทบทวนด้วยว่าจริงๆแล้วขอบเขตการทำงานของตำรวจแต่ละขั้นตอนนั้นโดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทำตามหน้าที่หรือเปล่าหรือว่าจะมีการอำนวยความสะดวกให้กับทนายตั้มเป็นพิเศษอย่างไรนะคะทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจค่ะพลตำรวจโทอาชยนไกรทองท่านก็มาแถลงว่าเดี๋ยวจะรับเรื่องนี้ไปค่ะเพราะว่ามีหนังสือร้องเรียนมาจากคุณชูวิทย์แล้วเดี๋ยวจะไปตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนอีกทีนะคะ
อืมครับ อ๋อนะครับอืม
เรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ ถือว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณชูวิทย์แฉมาและมีหลักฐานด้วยนะคะเนี่ย
ครับ เออนะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง